ความรักของซาร่าเล็ก เรียกได้ว่าหากมีใครติดตามจะทราบได้เลยว่าทันทีว่าสำหรับนักแสดงสาวคนสวยซาร่าเล็กกับแฟนหนุ่มเอ็มสืบสกุลหลังคบหาดูใจกันมานาน โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้แต่งชุดไทยมาเต็มยศเข้ารับพระราชทานสังไปหมาดๆ โดยบรรยากาศจัดขึ้นเรียบง่ายแต่อบอุ่น ที่บ้านปาร์คนายเลิศท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทในวงการเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ โดยทั้งคู่ได้เผยถึงเส้นทางความรัก ที่กว่าจะได้เลื่อนสถานะจากแฟนมาเป็นสามีภรรยานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย 15 ปีที่ผ่านมา เราโตมาด้วยกันคบกันตั้งแต่อายุ 20 ผมก็รู้จักกับน้องมานานตั้งแต่น้องยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ตอนนั้นถ้าพี่ๆคนไหนจำได้ผมก็เริ่มเป็นดีเจและเราผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน มีความสุขเรียนทุกอย่างมาด้วยกัน สุดท้ายก็โตมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ มีความสุขมากไม่รู้ตัวเลยว่าจะตื่นเต้นได้มากขนาดไหน ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะเราจัดงานค่อนข้างเล็กและอบอุ่น เน้นคนในครอบครัวจริงๆ เพื่อนที่มาก็คือคนที่เราสนิทด้วย ตัวเจ้าบ่าวเองก็ร้องไห้ครับ แต่ว่าเป็นน้ำตาที่มีความสุขมากๆ จริงๆ ตอนนี้ร้องไห้ครั้งแรกคือตอนที่เข้ามาหาเจ้าสาว หลังจากนั้นผ่านขันหมากมาทั้งหมดและอาจจะมาเจอเขา เขาก็มีการ์ดให้อ่านการ์ดเขาก็เขียนน่ารักมากๆ พออ่านจบผมก็น้ำตาไหล หลังจากนั้นก็เปิดก๊อกไหลกันทั้งวันเลยครับ เราสองคนวางแผนกันมาเรื่อยๆ อยู่แล้ว ซื้อบ้านไว้ตั้งแต่ต้นปี แต่ก็ยังใช้ชีวิตทำงานปกติเหมือนเดิม แต่ในอนาคตก็อยากมีความหมายร่วมกัน มันก็โตมาไม่เหมือนกัน พอมาคบกันมันทำให้เราได้เรียนรู้เวลาเรียนรู้กันขึ้นอยู่กับว่า คุณพร้อมที่จะอยู่กับคนคนนี้นานขนาดไหน แถมสามีสุดหล่อของสาวซาร่าได้เผยว่าก่อนหน้านี้ผมไปทำงานที่สิงคโปร์ ไปทำงานได้ประมาณปีครึ่ง แล้วเขาก็ให้ย้ายกลับมา แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรช่วงเตรียมงานก็เป็นจังหวะพอดี ผมมีงานที่เมืองไทยด้วยทำให้ได้กลับมาบ่อยๆ ทำให้ได้มีโอกาสเตรียมงาน แต่สิ่งหนึ่งก็คือทำให้เรามั่นใจว่าความห่างไกลมันไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนไป ไม่ได้ทำให้ความรักของเราเปลี่ยนไป